สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียน Drive Thru กับครูไพลินเสนล่า ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของมารยาทชาวพุทธค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อของการไหว้และการกราบผู้ใหญ่ และการไหว้บุคคลผู้เสมอกันนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนชมค่ะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
การไหว้และการกราบผู้ใหญ่ เป็นการไหว้หรือการกราบผู้ที่มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถือ ขั้นตอนการไหว้ผู้ใหญ่ ให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว ขั้นตอนการกราบผู้ใหญ่ ลักษณะการปฏิบัติของชายและหญิงเหมือนกันคือ นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบไม่ต้องกระดกนิ้วขึ้นมารับหน้าผาก และกราบเพียงครั้งเดียว การไหว้บุคคลผู้เสมอกัน ขั้นตอนการไหว้ ประนมมือให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ดั้งจมูก หัวแม่มือทั้งสองอยู่ที่คาง ก้มศีรษะเล็กน้อย สายตามองกันและกัน
นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงคราวนี้ก็เป็นคราวของนักเรียนแล้วนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนถ่ายทำคลิปวิดีโอของตนเองที่เกี่ยวข้องกับการไหว้ผู้ใหญ่ และการไหว้บุคคลผู้เสมอกันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ส่งผลงานของตนเองมายังกลุ่มไลน์ของห้องเรียนของเราที่มีชื่อว่าชมรมห้องป ห้า ค่ะ สำหรับครั้งนี้พบกันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ